ครับรีวิวนะครับ Boss ME-70 ตัวนี้นะครับก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับนะตำหนิเขาก็คือเลขมันจะวิ่งหน่อยนะครับนะไม่หน่อยแล้วก็คือวิ่งเยอะอะแต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ปรับเสร็จแล้วเนี่ยคุณหมุนเลข มาที่เลข0นะครับ ก็จะใช้งานได้ปกติเลยแบบนี้นะครับก็คือตามรีวิวเลยนะครับนะไอ้เลขวิ่งเนี่ยไหมมันวิ่งอยู่แล้วแต่ว่า ก็คืออย่างที่บอกไปขอคนที่รับสภาพได้เอาไปฝึกหัด เอาไปฝึกเล่นในบ้านนะครับถ้าออกงานจริงเนี่ยผม อยากจะไม่แนะนำดีกว่าเพราะว่าบางทีถ้าคุณใช้ไปถ้าเกิดเลขวิ่งเดี๋ยวค่ามันจะเปลี่ยนจะเสียงานเอาให้เหมาะกับคนที่เอาไปเล่นในบ้านดีกว่าเอาไว้ฝึกซ้อมหนูๆน้องๆหรือว่า ใครที่งบน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย ให้คนพวกนี้ดีกว่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าเอาไปใช้งานจริงได้ไหมก็ได้ครับผมเพราะว่ามีเสียงที่ตั้งไว้ให้เรียบร้อย นะครับ volume ใช้งานได้ปกติ วาเวอร์ใช้ได้ด้วย เห็นป่ะวาใช้ได้ด้วยนะ แล้วก็ตำหนิอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับตรงปุ่ม volume level นะครับ น่าจะต้องเอาไปล้างหน่อยเพราะว่ามันแบบว่า มันจะมีช่วงที่ขาดตอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเสียงจะขาดนิดนึง ก็อย่างที่บอกไปอย่างที่ผม confirm ไปก็คือเอาไว้ให้สำหรับคนที่เอาไปฝึกซ้อมหรือเอาไปเล่น ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยงานสังสรรค์ที่บ้านกินเลี้ยงอะไรก็ว่าไปนะครับเพราะว่าตั้งเสียงให้เรียบร้อย เสียงค่อนข้างดีมากเห็นไหมครับเสียงที่ตั้งไว้ก็คือดีเลย เลชึม เห็นไหมครับโซโล่ พุ่งมากนะครับต่อออก หน้าตู้ได้เลยนะครับนะก็ จัดไปนะครับใครที่ว่ากำลังหาเอฟเฟกต์เอาไว้ซ้อมมือในบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ได้เลยตัวนี้ได้สบายๆ นะครับนี่ก็เลื่อนสามารถจะเปลี่ยนแบงค์ตรงนี้ได้นะครับ นี่ครับตั้งไว้ให้แบบว่ามีแบบว่าฟอนต์เงี้ยว โอ้โหบอสนี่ก็ขึ้นชื่อเรื่องของการเขาเรียกว่าฟ้อนเงี้ยวพวก phaser อะไรอยู่แล้วด้วยนะ โอ้โหพุ่งๆเลยนะครับเสียง clean ก็ตั้งไว้ให้ก็หลายแบงค์อยู่นะ ใช้ได้เลยล่ะ โอ้ยได้เลย นี่ก็เป็นแบบว่าโซโล่แบบ ambient หน่อยนะครับ โอ้โหเสียงโคตรพุ่งนะครับบอกได้เลย เห็นครับตั้งเสียงค่อนข้างเยอะเลย โอ้โหเอาเรื่อง โอ้โห เสียงสุดจัดนะครับ บอกได้เลยนะครับอ่ะใครหาอยู่ก็ดูรีวิวนี้แล้วถามแมวถามเมียถามแฟนให้เรียบร้อยก่อนทักมานะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุยกันแล้วเนี่ย ถ้าคุณบอกว่าจะต้องไปถามเมียถามอะไรเนี่ยมันเสียเวลา <laughs> ก็ต้องบอกตามตรงนะครับนะ นะครับ เพราะฉะนั้นเราถามให้เรียบร้อยก่อนพร้อมแล้วค่อยทักมา แบบนี้นะครับ ไม่ได้ถามไม่ได้ถามได้ แต่ว่าเราก็อยากคุยแบบให้จบไปเลยทีเดียวถูกไหมบางทีในการซื้อขายคือของแล้วเราก็ต้องมีมารยาทด้วยนะคือถามได้ไหมถามได้แต่บางทีนะครับ บางที คือเรียกว่ากำลังจะเข้าได้เข้าเข็มปิดไม่ปิดปิดไม่ปิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอ้พี่ยังไม่เอา เดี๋ยวไปถามแฟนก่อนไปถามโน้นนี่ ทำไมไม่ถามให้เรียบร้อยถูกไหมครับ นะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราไม่ได้ว่างตอบคุณคนเดียวถูกไหมวันนั้นเนี่ย มันก็ต้องเขาเรียกว่าถามให้เรียบร้อยก่อน <laughs> ฝากไว้ด้วยนะครับ อันนี้คือมันเป็นมารยาทถูกไหมอย่างบางทีเนี่ยผมไปถามเลย ไปถามการซื้อของเขาเนี่ยถ้าผมเอานะถ้าผมว่าผมมั่นใจผมเอาเลยครับ ไม่ต้องไปถามใครทั้งนั้นแหละครับนะ การซื้อของมันต้องมีความหนักแน่นแล้วความมั่นใจ ก่อนนะครับนะเพราะว่าบางทีเราไปถามเขาเนี่ยมันจะเสียสิทธิ์การขายคนอื่นเขาถูกไหม บางทีไปพี่เอาชัวร์เอาชัวร์แต่สรุปแล้วเราไม่เอาเนี่ย อันนี้มันเสียสิทธิ์การขายเขางั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับมันเป็นมารยาททางสังคมทางการซื้อขายเนาะโอเคนะครับผมจัดไปโอเคใครอยากได้ก็มาจัดไปได้เลยแล้วกันนะครับผมนะสำหรับเจ้า Boss ME-70 ตัวนี้ขายตามสภาพเน้นนะครับ เน้นอีกทีนะครับ ขายตามสภาพมีตำหนิคือเลขวิ่งนะครับ แล้วก็ปุ่ม output นะครับ ก็มีอาการดังบ้างเบาบ้าง นะครับแต่ถ้าเปิดเลยครึ่งมาเนี่ยคือปกติเลย ผมว่าล้างก็น่าจะได้ แต่ถ้าล้างไม่หายก็จริง ๆ แล้วเราเล่นเล่นเอาไว้ที่เดียวเลยอย่างเงี้ยได้ เนี่ยก็ดังปกติ เห็นไหมครับ แค่นั้นเองครับผม volume ใช้งานได้ปกติเลย นะครับ ประมาณนี้อ่ะขอคนรับได้แล้วกันนะครับ ใครรับได้ก็มาจัดไปดูคลิปนี้แล้วก็มาจัดไปร้านอยู่รังสิตคลอง 1ยินดีต้อนรับจัดไปครับ